รสชาติของยำจังหวัดชลบุรีก็จะออก
หวาน
หวาน หวานเท่านั้นเพราะที่ฉันเน้นรสหวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบหวานกรวบ เพื่ออรรถรสหวานแหลม
อืมหวานน้
ก็หวานสิ
แซ่บมากเลยครับ
ใส่เนื้อปูก้อนลงไป อุ้ย
เขาแกะมาให้อย่างดีเลยไงครับ
ำว้าว
ร้านยำเหรอครับ
อร่อยมากเลย กินกันเอง สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ครับ
คุณครูไม่ใช่สวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
กินกันเอง
กินกันเองสำหรับ EP นี้พอดีดิฉันแบบว่าไม่ได้กลับบ้านหลายวันรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้านแบบอยากจะกินปูบ้างเลยฉันก็เลย
ครับ
เข้าไปในเว็บไซต์ของสปอนเซอร์ของดิฉันก็คือ eatymania.com นะดิฉัน
ใช่
ครับ
ก็สั่ง
ครับ
อันนี้มา เนื้อปูก้อน
จ๊อปูคุณนาย
ไข่ป
มีไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
ูนะคะจริงๆแล้วก็อันนี้ที่สั่งมาจากร้านจ้อปูคุณนายนะฮะคือนางมีห้อยจ้อปูแน่นๆขายแล้วก็มี
ครับ ใช่
ไอ้ปูจ๋าอะไรแบบนี้เนาะ
ปูจ๋าที่อยู่ในกระดองปูอะครับ
ใช่ครับ
รวมถึงเนื้อปูมาแกะด้วยนางก็แกะให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราพร้อมมารับประทานที่บ้านได้เลยนะที่ฉันที่สั่ง
อืมใช่ครับ
ครับ
มาเพราะว่าที่ฉันอยากกินยำ วันนี้ที่ฉันจะทำยำไข่ปูและเนื้อปู
ว้าว
ขั้นตอนการทำวิธีการทำก็ง่ายมากทุกคนเคยเห็นเราทำยำบ่อยมาก
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
เลยนะฮะแต่ว่าในวัตถุดิบที่ดีมาเราก็ลองทำซะหน่อยนะฮะวันนี้ก็มีเนื้อปูก้อนนะครับมีไข่ปูนะครับไข่ปูม้าเนื้อปูม้านะครับขาดไม่ได้เลยมะนาวสะระแหน่หอมแขกนะครับแล้วก็มีพริกนะครับ
ครับ
โอเคขั้นตอนการทำมีอะไรบ้างคะ
เราให้พริกตำพริกก่อนครับ
ไม่ต้องเผ็ดมากไม่ต้องเยอะ
ครับ
เดียว
ไม่กินเยอะ
ครับมันเผ็ด
ใส่พริกเขียวนิดนึ
รีบใส่เลยฮะ
ง
ใส่พริกแดงนิดนึงกินแค่นี้พอ
ตาม
ตำ
ขอบคุณครับ
ครับพี่ทำน้ำยำเลยครับ
ไป เราจะทำน้ำยำน้ำยำก็ไม่มีอะไรมากเลย
อ่า ครับน้ำตาลปี๊บครับพี่
น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปรสชาติของยำจังหวัดชลบุรีก็จะออก
หวาน
หวาน หวานเท่านั้น
หวาน
หวานเปรี้ยวเผ็ด
นี่มีเค็มเลยเหรอครับ
มันเป็นไปปลายลิ้นมันไม่โดดเด่นเพราะที่ฉันเน้นรสหวาน
หวาน
หวานเจี๊ยบหวานกรวบ หวานกรวบคืออะไรเวลาเคี้ยวยำของเราเนี่ยจะมีความเกล็ดน้ำตาลอยู่ในนั้น
ใช่ครับเอาไว้ใส่ตอนจบอันนี้คือเทคนิค
ฉันชอบมาก ใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปนิดหน่อยนะฮะพอประสานรสชาตินะฮะ
ครับ
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลาดี
ดีถ้าใช้น้ำปลาไม่ดีก็ไม่อร่อยนะคะก็ต้องขออภัยด้วยเรียบร้อยครับมะนาวก็ต้องนำนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ
ใช่ครับ มะนาวครับ
เสร็จแล้วเหรอละเอียดแล้วเหรอละเอียดเลย
ทำละเอียดเลยเหรอครับ
ใส่ขออนุญาตใส่
ตาทราย
น้ำตาลทรายด้วย เพื่ออรรถรสหวานแหลม
นี่เลยครับ
หวานแหลมกริบกริบ
และชูรสและชูรส
อ่ะปิดรีบยืดมาเลยอ่ะและผงชูรสอ่ะใส่ผงชูรสนิดหน่อย
ขาดไม่ได้2ช้อนชา
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วแล้วก็พริกใส่ลงมาเลยครับ
ละเอียดยิบ เสร็จแล้ว
ยังเลยคร
ยางอะปิด
ับ
เอา
ตลกนะมึงก็ตบด้วย อุ้ยน่ากินมากเลย
หวานนำหวานนำ
ก็หวานสิ
ชลบุรีไงครับ
อร่อยไหมไม่ใช่เล่นๆ
อร่อยครับ
ไม่ใช่เล่นๆกูบอกเลย ใส่หอมแขกลงไป
แซ่บมากเลยครับ
ใส่เนื้อปูก้อนลงไป
หมดเลย
หมดเลยเหรอ
หมดเลยครับ
อุ้ยตะกะตะกามใส่เนื้อกล้ามด้วยเหรอไอ้ใส่เนื้อกล้ามนี้ด้วยเหรอ
กล้ามปู
ใส่เลยครับพี่
อุ้ย
เขาแกะมาให้อย่างดีเลยไงครับ
ต่อไปทีเด็ดไข่ปู
ไข่ปูว่ะมึง
ผมขออนุญาตเคลียร์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
อะไรยังไม่เสร็จเลย
อ๋อผักชี เยอะผักชี
คึกเกินคึกมากเลย
แม่พี่เติมอะไรมาหรือเปล่าครับพี่
วันนี้คึกมากเลย
หน้าตาพี่นี่เหมือนผู้ค้าหรือผู้เสพครับ
ขอหอมแขกทั้งลูกเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยากให้มัน
มาเดี๋ยวผมใส่ให้ครับ
มีอะไรให้เคี้ยวบ้าง ใส่ลงมา <laughs> เว้ย ไม่เห็นอะไรที่เป็นเขียวๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับเพราะเราไม่เน้นผัก
ไม่กิน แต่นิดนึงก็ได้น่ารักน่ารัก
เสือแน่
เนี่ยสีเขียว
กินผักแล้วนะแม่
เดี๋ยวเราชิมมือพร้อมที่มีเนื้อปูอยู่ครับ
มึงนี่เนาะใส่ลงไปเดี๋ยวมันก็ได้แดกแล้วเนี่ย
โอ้ผัก
เผื่อพี่ต้องการปรุงรสอะไรเพิ่มน้ำตาลกรวบๆไงครับ
ได้ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยครับเนื้อปูหวานมากเลยครับ
ต้องการรสชาติอะไรอีกบ้างครับ
เนื้อปูหวานมากเลยครับ
ไม่ต้องการรสชาติอะไรแล้วครับ หมดแล้ว
แดกแล้ว
ผักน่าสงสารเนาะ
อืม
ใส่ผักชีสิครับเอาพี่
สีสิ
Peppermint
สีเขียว
ไม่เอาเบื่อไม่กินทุย แค่นี้ พร้อมแล้วเราจะกินแล้วนะ
ครับ
กินแล้ว ตีตูตูตีตูตูตู
ไข่ปู
เอาไข่ด้วยเหรอ
ใช่
คำใหญ่ๆเลยนะที่รัก
อืม
อร่อยไหมครับ อร่อย
มีรสชาติอะไรบ้างครับอาปิด
หวาน หวานเปรี้ยวเผ็ด ใช้ได้ไหมครับ
เปิดร้านยำอะครับ
ให้คนอื่นเขาขายเถอะ
อืม ว้าว
เปิดร้านยำอะครับ
อืม
อร่อยมากเลย
ชนะนะครับ
ยำทำง่ายๆนะหวังว่าทุก
อืม
คนแบบว่าดิฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มทำอาหารอะไรก่อนแนะนำให้หัดทำยำปลากระป๋องยำเนื้อยำปลายำปูยำหมึกอะไร
ยำ
เป็นยำที่ง่ายที่สุดนะวัตถุดิบไม่มีอะไรมากเลยก็มะนาวน้ำปลาน้ำตาล หลักๆเลยแล้วก็พริก
ครับ
หลักๆนะส่วนผักเคียงที่จะใส่ในยำก็มีอยู่ไม่กี่อย่างหรอกต้นหอ
หอมผักช
มหัวใหญ่ผักีชี
สะระแหน
สะระแหน่นะฮะหรือหอมแขกนะฮะ
่ ครับ ขึ้นช่ายบางคนก็ใส่ขึ้นช่ายบางคนใส่ต้นช่ายต้นหอม
บางบ้านก็ใส่ขึ้นช่ายหรือบางบ้านก็ใส่กระเทียมเข้าไปด้วยกระเทียมหั่น
ครับ กระเทียมสไลด์ครับ
นะก็ไปทำตามกันได้ก็วันนี้ก็ขอบคุณ Easy Mania อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็
ครับ
จ้อปูคุณนายด้วยนะคะสำหรับ
ครับ
เนื้อปูอร่อยๆแบบนี้นะสนใจก็ไปสั่งกันได้นะครับตอนนี้ Easy Mania มีแอปพลิเคชันแล้วก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เราดู
ครับ
EP นี้นะครับก็สำหรับ EP ต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ